สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ มาพบกับช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พี ที่
แปดสิบแปด แล้วนะครับ
วันนี้เรามาชม
เอ่อหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับพระปิดตาครับ
หลวงปู่ยิ้มอยู่จังหวัดอะไรอาเตีย
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
เด่นดังเรื่องอะไรครับ
เด่นแต่ทางเมตตาแล้วก็มหาอุดด้วยนะครับ เพราะเป็นพระปิดตา
เพราะ
แต่เมตตาเมตตาก็สูงนะ
อ๋อ อาเตียเนื้ออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเนื้อเนื้อพุทธคุณนะครับ
อาเตียทำไมสวยจังเลย
ใช่ใช่เนื้อผมพุทธคุณก็ก็ก็เนี่ยแหละ
แตกรายงานเลยนะอาเตีย
ครับผม เนื้อสวยนะฮะ อันนี้ก็เรียกว่า
โอ้สวยครับ
อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็เรียกว่าพระปิดตาพิมพ์สังกัจจายนะฮะ
โอ้เหรอครับแสดงว่าเกี่ยวกับมั่งมีสีสุขด้วยนะอาเตีย
ครับผม ใช่ใช่บางคนก็เรียกว่าพระอุ้มท้อง
อุ้มท้อง
อ่าก็ท่านแหมาอุ้มท้อง
อ๋อแต่ว่าร่ำรวยได้นะอาเตีย
นะ ครับผม
อาเตียหายากไหม
หายากครับ หายากครับ หลวงปู่ยิ้มเนี่ยนั้นเกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะฮะ
สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดโอ้
ก็สมัยสมัยน่าจะ
สองร้อยปีนะอาเตีย
สองสมัยรัชกาลที่สี่นะ
โอ้
ประมาณนั้นหน่อย
โอ
พอๆกับหลวงพ่อแก้วนะฮะ
้ รุ่นรุ่นนั้นนะอาเตีย
เออใช่ใช่
เห็นอาเตียว่าลงรักปิดทอง
ใช่ใช่ก็มีลงรักฮะนี่รักเก่านะฮะ
รักเก่าวิธีดูรักเก่าคืออะไรอาเตียอาเตีย
เนี่ย ใช่ มันแห้งฮะมันแห้งแล้วมันแห้งแล้วมันมันมันจะนี่ฮะ
ติดองค์พระใช่ไหม
ติดองค์พระใช่
ถ้าใหม่นี่จะจะเป็นแบบ
จะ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 เห็นเงาเงาฮะมันจะเนื้อพระมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ แล้วมันจะมีมีส่วนผสมของของผงพุทธคุณด้วยนะฮะถ้ามองดีๆ เพราะเราต้องใช้กล้องส่องนะ
แต่นี่ก็ถือว่าชัดเจนนะอาเตีย
ครับนะ อันนี้ก็เรียกว่าหลวงปู่ยิ้ม วัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรี พระปิดตาเนื้อผง พิมพ์สังกัจจายนะฮะ
หายากไหมอาเตีย
หายากครับหายากครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ อันนี้
ที่อาเตียเล่าให้ฟังบ่อยๆ
ใช่ พระองค์นี้มันก็เกือบสองเกือบสองร้อยปีแล้วนะ
อ๋อ
ก็ถ้าสมัยท่านท่านท่านอยู่ท่าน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 ทำการปลุกเสกเนี่ย
มีมวลสารด้วยอาเตีย
ฮะมีฮะมีมวลสารครับก็ประประกอบด้วยมวลสารหลายอย่างอยู่นะครับ
สวยมากอาเตีย
ครับ
เห็นเขาบอกว่าต้องมีกลิ่นด้วยใช่ไหมอาเตีย
เอ่อกลิ่น <laughs> ไม่น่าสองร้อยกว่าปีผมคิดว่าน่าจะหาน่าจะหายแล้วล่ะ <laughs> กลิ่นมันน่าจะหายแล้วอาจารย์
<laughs> โอ้อันนี้สวยนะอาเตีย
<laughs> ครับผม
โอ้โอ้โอ้องค์นี้ขนลุกครับสวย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 
<laughs> นะอันนี้แล้วก็
สวยมากอาเตียขอทวนนิดนึงครับ
อ่า ครับ
เป็นพระที่เกี่ยวกับเมตตา
ใช่ครับพระปิดตาพระปิดตาเอ่อหนักไปทางเมตตาแล้วก็มหาอุดด้วยครับ
โอ้ยืนยงคงกระพันดีโดยเฉพาะ
นะครับ เอ่อ
ที่บอกว่าอาเตียว่าเป็นพระสังกัจจายใช่ไหมอาเตีย
ใช่ใช่ก็มีกินมีเหลือมีใช้อ่ะมีเหลือใช้นะฮะ
โอ้
เนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์สังกัจจายนะฮะอันนี้อันนี้ดูดูให้ให้ขึ้นตานะฮะถ้าไปไปเดินแถวไหนแล้วเจอก็ก็เช่าได้นะฮะแต่ราคาไม่แพง
อาเตียใส่กรอบไว้อย่างดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมใส่กรอบไว้ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขอดู
กรอบของของขององค์นี้ครับ
อ๋อนะครับอ๋อที่กรอบอาเตียใส่ไว้นะก็เลยดูดูใหม่เอี่ยมอ่อง
ครับ ครับ
อาเตียได้มาอย่างน้อยสามสิบปีเนาะ
ใช่ครับผม
อาเตียครั้งที่แล้วเนี่ย เราให้ดูองค์นี้เนาะ
อ่าอันนี้อันนี้กรอบกรอบขององค์นี้นะครับ
อืมแล้วอาเตียนี่องค์นี้ชื่ออะไร
อันนี้พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์หลังแบบครับ
เพราะเพราะที่ถามอาเตียเพราะว่าอาเตียบอกว่าถ้าเกิดรักรักใหม่รักเก่านี่จะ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 มันวาวหรืออะไรอาเตีย
ใช่ใช่ครับผมแล้วมันมันจะไม่ไม่แห้ง
แต่ที่วาวานี่อาจจะเป็นเพราะว่าโดนแสงเนาะ
นะครับ เราอ่าใช่ใช่
แต่นี่สวยสวยอาเตีย
ครับอ่า
อันนี้กะลามะพร้าว
อ่าอันนี้คือเนื้อกะลามะพร้าว
อันนี้
เนื้อผงพุทธคุณ
โอ้โห
ครับผมเนี่ยนะอันนี้พระปิดตาให้ชมสององค์แล้วนะครับ
สององค์นะสวยครับอาเตียนี่
สวยนะเนื้อเนี่ยเนื้อมันจะออกเหลือง
คือคือคือผมเข้าใจอย่างหนึ่งเวลาดูกล้องกับดูตาเปล่าต่างกัน
ครับผม
ดูดูตาเปล่าสวยๆอาเตียเพราะว่าเวลาเราเราทำกล้องทำคลิปนี่สีอาจจะเพี้ยนนิดนึง
ครับ
แต่นี่ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ให้ท่านชม
อืมนี่แห้งเลยนะแห้ง
แห้งนะครับ
แห้งแล้วเบาไหมฮะอืมเนี่ยมันมันเพราะมันแห้งมันเป็นเกือบสองร้อยปีเนื้อมันจะแห้ง
เบามากครับอาเตีย
นะครับ
โอ้ไม่น่าเชื่ออาเตีย
ครับ
เรียกว่างามเลยนะ
ครับ
สวยไม่ได้แล้วอาเตียต้องงาม
<laughs> ครับ
<laughs>
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยท่านเขาเรียกว่าปั้นขั้นทำทำทำเอ่อเกี่ยวกับพระปิดตานั่นท่านจินตนาการได้ดีฮะ
อื
นะพระเกจิแต่ละท่านเนี่ยท่านก็
ม
สรรหาในการปั้นฮะอืม
โอ้สวยสวยสวยอาเตีย
ครับ มันมีเอกลักษณ์ส่วนมีเอกลักษณ์ส่วนตัวของของแต่ละสำนักฮะการการ
นะครับ อืม
การทำพระปิดตาครับ
ดังนั้นก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะอาเตีย
ใช่ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พี ที่
แปดสิบแปดครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ